ตันแตนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะ PEACHWINK ติ่ง React ก็จะมา React ITZY นั่นเองนะ ซึ่ง ITZY เราก็ เฮ้ย React เคย React ปะวะ เคย React ITZY ปะเราใช่เคย React Wannabe ไม่น่าจะทัน เพราะว่าช่องน่าจะเปิดหลัง เปิดหลัง Wannabe เออ วันนี้เราก็จะมาดู LOCO นะฮะ ก็คือเราได้ยินมาแล้ว จริง ก็คือที่ teaser ของ เจ วาย พี ก็คือตัดเอาท่อนในนั้นมาเลย ท่อน hook hook เนี้ย hook เนี้ยตัดมาเลยนะฮะ ก็คือเป็นแบบ เออชื่ออัลบั้ม Crazy Crazy in Love โอ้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  no no โอ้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  no no นะ Crazy in Love นะคะเป็นอัลบั้มใหม่นะฮะล่าสุดของ เอ จี นะคะก็คือเพลง LOCO นั่นเองอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะถ้างั้นเราไปฟังเพลง LOCO จาก ITZY กันได้เลยค่ะ Let's go อืม อ่ะ LOCO โทรมาค่ะ อุ้ยฉันชอบชุดนี้มากเลย สีชมพูแบบตาช เหมือน เหมือนเพลงแรกๆป่ะ คือมันเป็น เมโลดี้มัน feel เจ วาย พี ยุคยุคก่อนอยู่นะ เมโลดี้อ่ะมันจะมีความเป็นแบบ เพลงแต่ก่อนของ เจ วาย พี ที่เคยออกอ่ะ เยจะพูดอีจีเยจี ชุดฟูฟองมากเพชรเพชรคือกระเทยชอบ แค่ทูที อ่าอ่าอันนี้ hook เหรอ อ่าอันนี้แสดงว่าเป็น hook แล้วท่อนนั้นคือ hook เหรอ แล้วท่อนที่ลงไม่ใช่ hook เหรอวะ อุ้ยอ่ะสวยมาก สวยมาก ยูนา <laughs> คือลีอากับยูนาฉันชอบจำสลับกันว่ะ อ่าสมองเป็นรูปวงกลม อุ้ยแล้วยูจินแบบมีน้ำมาไว้น้ำมา อันนี้ก็แบบ อุ้ยสวยมาก ชุดกระเทยชอบ อุ้ยดูแฟชั่นมากเลยดู high fashion มาก ดี มันเหมือนเพลง feel ดัลล่าดัลล่านะ คือทำนองจะทำนองมันมีบางบาง feel บาง feel นะ มันไม่ได้เหมือนหมดนะ คน ไม่รู้สิ มันดูเป็นแบบ มันฟังไงมันก็คือ เจ วาย พี อ่ะ มีความมีความเป็นกลิ่นของ เจ วาย พี อยู่นะ อ่า อันนี้เบรกแดน อ่า เบรกแดนไม่ไม่ค่อยยากมากนะ อ่ะ ท่อนนี้คือที่ลง อันนี้คือออสเป็น break dance part สอง part แรกเมื่อกี้ อันนี้ part สอง เนี่ยฉันชอบสไตลิสต์ชุดนี้มากเลยนะ ชุดของไลยูจินอ่ะ คือด้วยคือชุดมันเป็นสเวตเตอร์แบบ เต็มๆใช่ไหมนี่ก็เอามาตัดแบบสวยมาก เออเป็นกล้องซ้อนกล้องจอมอนิเตอร์ซ้อนจอมอนิเตอร์ซ้อนจอ อ่ะไทยแลนด์แหละค่ะ ก็คือแบบ ออกกองได้ไม่เกินห้าคน ทำทุกอย่างเองเลยนะคะ ใช่ทำทุกอย่างเอง เห็นไหมอ๋อคุมเครื่องเสียงอีก อ่ะคุมเวทีคุมไฟอ่ะ อุ้ยชุดสวย ชุดนี้ก็สวย อยากไฮไลท์แบบ วี เอ จี มากเลยอะแต่ผมเพิ่งไอ้นั่นไปอะ ดี feel ต่างจากมาเฟียเยอะเลย มาเฟียจะแบบ ดุดัน อันนี้มันก็จะมี feel แบบ ดูดูดูแอบแซบ แอบแซบกินส้มตำในห้องน้ำอ่าถ้าจบนี่คือแบบเออทุกรอบเลยมันต้องเห็นว่าแบบนี่คือ ITZY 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 มันคือแบบ ITZY แบบตะโกนดังๆว่า ITZY นะเพราะว่าแบบถ้าจบของ ITZY ก็คือเป็นเอกลักษณ์จริงๆโดยเฉพาะแบบ ถ้ามงกุฎนะถ้าแบบก็มันจะมีอย่างนี้บ้างอย่างนี้แบบงี้บ้างอะไรอย่างงี้ปุ๊บไปพอไปไปมาเฟียก็แบบอย่างนี้บ้างอ่ะพอมารอบนี้กูมงกุฎใหญ่เลยจ้ะก็ feel แบบ เฮ้ย ฉันจะพูดเกินไปปะ <laughs> เดี๋ยวด้อมอื่นถล่มคืออ่ะเราจะพูดด้วยความเป็นกลางแล้วกันก็คือ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร คือแบบเฮ้ยมันดีอ่ะคือมันคนละ feel กับมาเฟียก็จริงแต่เราก็ไม่รู้ด้วยความที่คนชอบก็ชอบคนไม่ชอบก็ไม่ชอบแค่นั้นแหละ เราก็แบบเราก็ฟังได้เพราะว่ามันติดหูเราก็ว่ามันติดหู สำหรับเรานะสำหรับคนอื่นเราไม่รู้ว่ามันติดหูไหมแต่สำหรับเราเราก็ติดหู จึงตึงตึงตึง เนี่ยท่านเนี่ย crazy crazy love เนี่ยมันติดหูนะเว้ยแกมันไม่ได้แย่มันดี เราไม่รู้ว่าใครแต่ง แต่ feel เหมือนเพลงแรกๆ feel เมโลดี้อะไรต่างๆคือมันได้ feel แบบเออเหมือนเพลงแรกๆแต่ว่ามันให้ความที่แบบ ดูโตกว่าดูโตแบบ ดูโตขึ้นเยอะดูโตจากเพลงแรก ก็คือแบบเฮ้ย แต่เบรกแดนมีความแบบ น้อยๆน้อยๆมันมากกว่าเอ่อ I'm a Mafia หน่อย Mafia in the Morning อะนะเออมันจะมากมันจะมากหน่อยคือ Mafia มันจะให้ feel เป็นแบบ จะเล่นกับผู้ชมมากกว่าแต่อันนี้มันจะมีแบบเฮ้ย เฮ้ยมัน จะเพิ่มนิดหน่อยนะคือ หลังจากเพลง Mafia รอบที่แล้วใช่ไหมเห็นคนร้อง แบบเออเรียกร้องว่าแบบเอ้ยเบรกแดนหน่อยอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบเออน่าจะเพิ่มให้มั้งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันในณจุดนี้นะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเออแฟนคลับให้เพิ่มใช่ไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบก็โอเคมันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้ เหนื่อยมากเหมือนตอน Wannabe Wannabe คือแบบสุด ถ้าใคร cover คือแบบอ๋อตาย ดิฉันก็บอกตุยบอกเลยตุยนะคะแต่ดีอะ เลือกนะคะอ่ะ สำหรับช่องทางการติดตามของ ITZY นะคะเราก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง PEACHWINK นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะเรียกหน้าค่ะบ๊ายบาย
날 반쯤 미치게 만들어. You got me like cray, cray, crazy love. 대체 네가 뭔데 미쳐 날뛰어 기분이 up and down. You got me like cray, cray, crazy love. 나도 내가 out of control.